อันนี้มาดูถั่วพลูค่ะ ถั่วพลู เมนูพื้นบ้าน เอาไปทำอะไรกินก็อร่อย กินสดๆก็อร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการทำยำถั่วพูแบบชาวบ้านไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พอดีไปเห็นพวกคุณยายกำลังล้อมวงจะทานข้าวกลางวันกันค่ะ ถั่วพูบ้านเราก็มี ปลูกง่ายๆค่ะ ยิ่งอ่อนๆนะยิ่งอร่อย ถ้าเก็บไม่เป็นใครเก็บตอนที่แบบแก่ๆก็จะเคี้ยวยากหน่อยนะคะ มีฝักถั่วพูอ่อนๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวเก็บถั่วพูไปค่ะ ไปดูคุณยายทำยำถั่วพูกัน อันนี้มามึงเมนูกับข้าวไทยพวนอีกอย่างหนึ่ง
น้ำนัวน้ำนัว
ยำถั่วพูเนาะ ยำถั่วพูก็ต้มถั่วพูก่อนแมันบ่
เออเออต้มถั่วพู
แล้วก็เอาเซอร์หอม
เออ
หัวติ่งเคอ
เออ
แล้วก็อันนั้นคือน้ำปลาแดะบ่
น้ำปลา
น้ำปลาแดะมันบ่อยู่ตรงพื้นมัน
แล้วก็ปลาดุกสับปลาดุกย่างสับ
อันนี้แหละเนื้อปลาดุก
อืม
เซอร์เนื้อปลาทูเนื้อปลากระป๋องที่เหลือได้บ่
ได้
ได้
ได้ได้ได้
แล้วเพิ่นต้องเสิร์ฟเบอร์หอมที่เหลือนำบ่
เออเนี่ย
หอมผักชีต้องเสิร์ฟบ่
เออบอ
ถ้าเกิดมีน้ำปลาแดะแล้วนี่บ่ต้องเสิร์ฟน้ำปลาแล้วจะบ่ยาย
บอถือละ
ชิมเอา
ชิมเอาแต่ว่าถ้าน้ำปลาแดงส่วนมากมันก็จะเผ็ดหน่อย
เติมเอาลูก ถ้าชอบเปรี้ยวก็น้ำมะขามเปียก
อ๋อ อันนี้ยายเสิร์ฟน้ำมะขามบ่
ยังไม่ได้ใส่อะไรยายยังไม่
บ่เสิร์ฟหรือว่าต้อง
ยังมา
ได้ชิม
เสิร์ฟ
เออน้ำมะขาม
เสิร์ฟอะ
คนแก่
เปียกหรือเจอน้ำมะนาว
นี่ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวลูก
ถ้าบ่เสิร์ฟน้ำมะขามเปียกเสิร์ฟน้ำมะนาวก็ได้แม่นบ่
มะนาวก็ได้
อืม
แล้วผงชูรสเสิร์ฟบ่
ก็
แล้วแต่ชอบ
ปลาแดกนัวให้พี่ยาบนอันนี้บนเลย
เอเธอร์เพชรนี่เสิร์ฟมาเพชรหังละเสิร์ฟมาเพชรบ่ยาย
ใส่แล้วใช่ไหมพริกป่นนะลูก
พริกป่นนั่นกี่
อ๋อเสิร์ฟแต่พริกป่น
ใส่พริกป่นอ่า
บ่ได้เสิร์ฟพริกสด
ใส่พริกป่นเนี่ยฮะ
ย
นะ โหลพริกป่นนะนะ
ำถั่วพู
ย่างวันนี้แล้วหวาน
แล้วแต่พอกินได้ก็ย่างกินแต่ยาง
ก็คือเนื้อปลา
อืมพอเอาแค่นั้นพอ
เมนูกับข้าวไทยพวน
เอาพอกินแต่ยาง
อืม
อันนี้เพิ่นยำกันมาแต่โบราณก็อย่างนี้บอก
เออ
เขาบ่เคยกิน
เออ
<laughs> ยำถั่วพูของไทยบ้านหาดเสี้ยว
เอามะนาวที่อยากให้ในบ่าวน้ำมะขาม
เสิร์ฟพริกป่นน้ำปลาแดะ
น้ำมะขามมันจะออกหวาน
เออ
อันนี้บ่ได้เสิร์ฟน้ำมะขามเปียกเสิร์ฟน้ำมะนาวแทน
โอ้ยาย ไปหมดแล้วยาย ยายเดี๋ยวอ้อนไปเอาน้ำอันที่เราเอายกอันนั้นเอาแล้ว
เอาตายลืมแล้วมึง